Rattana JanssonSweden family จ้ามากับลูกสาวยาดิดมันนี้ก็สิมาเมืองว่า ปลาโลบะ ปลาโลบะ สุกหรือยังสุกเต็มที่หรือยัง มันสีดำหรือยัง มาแอบมาจอบมึง หมากไหมบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ นี่ย่างไปหนีล่ะ เขาเจ้าว่าตัดต้นไม้เลยจ้ะ ตัดต้นไม้มันก็เลยบ่ มันก็เลยบ่ เป็นป่าทึบนาย่านตะวันใด ย่างมาเก็บปลาโลบะตรงนี้ล่ะจ้ะ น่ามาเก็บทุกปี มาเก็บกับลูกสาว จะเมื่อมาเมืองว่า มีบอมันสุกเลยย่าง แล้วก็สิพายางไปมือ เห็ด ว่าเห็ดเกิดไปยังอากาศร้อนจ้ะร้อน ร้อนร้อนร้อน เดินไปลูก อากาศร้อนมาก มันนี่โมเมนต์ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ด รอด องศา เออย่างไปทางนี้นะลูก ย่างไปทางนี้ พาไปดู ปลาโลบะ อุ๊ย น้องน้ำด้วยคลองน้ำด้วยคลองน้ำ อืมหบปะ หบปะเอา อืม นะจ๊ะ ปลาปลาโลบะ มันเกิดบ่มันเกิดเลยย่าง พามามึง มาดู อากาศกะบ่ฮ้อนปานใด พามาดูว่ามีบ่ปลาโลบบ่ มีบ่ล่ะลูก อันนี้ก็เป็นคลองน้ำนี่ลูกขามไปมึง
Jag tror inte att det ska låta.
เออเดี๋ยวแม่มาเดินดูเฉยๆเดินดูก่อน แม่เดินดูโอ้นี่ไงมันกำลัง มันกำลัง เดี๋ยวแม่เดินดูก่อน แม่เดินดูก่อน ปลาโลบะด้วยจ้ะ ปลาปลาโลบะ ปีนี้มันมาเร็วบ่ ปีที่แล้วมาเร็วอยู่ มาพามาจอบมึง โอ้มีอยู่ลูก <coughs> มีอยู่ลูก นี่ ปลาโลบะจ้ะบลูเบอร์รี่จ้า หวานหวานบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ มีอยู่ละมีอยู่ลูก อืมนี่เด้อ มีอยู่ลูก อืม มีอยู่ มีอยู่ลูกนั่นไง เกิดแล้วอืมสุกแล้ว อืมพูดนะเออ อันนี้อัน อัน อัน เขาเรียกอะไรนะลิงงุนเหรอ
Lingon.
ลิงงุนยังไม่สุกแต่ว่าปลาโลบะสุกแล้วนี่เก็บได้ลูก แล้วก็ค่อยเก็บ มีอยู่พุ่นน่ะหลายอยู่ลูก หลายอยู่หลายอยู่ อันเดี๋ยวมองอีหลานนั่งมันบ่ จำได้บ่ที่นั่ง
Ja.
เออ เดี๋ยวสิเก็บ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี มึงก่อน ลิงงุนก็บ่ต้องเก็บเพราะว่าให้มันสุกแดงก่อนเขาค่อยเก็บโอเค เก็บตาปลาโลบะนี่ ปลาโลบะสุกแล้ว สุกแล้วจ้ะ นั่งก็สิเก็บก่อนเด้อจ้าถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี มึง ปลาโลบะ ปลาปลาโลบะจ้ะ สุกแล้วสุกแล้วดำแล้ว พูดละไปฮอดพูนพูนละพูนละ อ้อม อ้อมอ้อมอ้อม ว่ามีแรงพลังเก็บบ่ น่ามาเก็บกับลูกทุกปีจ้ะ ลูกใหญ่ๆ หวานยี่ล่ะ หวานลูก <laughs> สาวยาดิด ลูกสาว เอออีหล่าถ้าท่าอยากยุ่งเดี๋ยวอยู่นี่ ในกระเป๋าแม่เดี๋ยวข้าท่าโอเค กันแมลง อืม อืม ลูกใหญ่ไหมลูก อืมลูกใหญ่เลย มากับแม่ เดี๋ยวค่อยเก็บลูก เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวแม่พา เอฟ ซี เดิน เดินดูก่อน เดินดูป่า ปลาโลบะ ปลาโลบะออกแล้วนะจ้าออกแล้วสุกแล้ว แต่หน้าก็สิเก็บพู เนี่ยมองมองที่สาวเอดิตนางลิงงนยังมันสุกจ้ะ กำลัง มาพามาเมือง
Amen.
ยอดรอรอตาก่อน แม่ไทย เอฟ ซี มึงก่อนนี่ ปลาโลบะ โลบะจ้า สุกแล้วปลาโลบะ แม่ก็สิเก็บ จ้ะ ปลาโลบะปลาโลบะ ที่คนไทยเฮาเก็บนี่นะคุณ อืม หลายคัก อยู่นี่ก็ลูกใหญ่อยู่ลูกทางนี้ ทางนี้ลูกใหญ่อยู่เอียดิด ทางนี้ก็ลูกใหญ่อยู่ลูก ทางนี้ลูกใหญ่อยู่ลูก เออ เดี๋ยวแม่ก็ไปหิวเอาถังมา บางที่อีหลานั่งแถวนี้ล่ะแม่ก็สิเก็บโอเค หนูอยากเก็บหนูก็เก็บ หนูไม่อยากเก็บหนูก็นั่งวีล่ะ โอเคไหม อืม โอ้เพื่อน เอฟซีมึงเด้อ เอ้ยวัดโลบอ่ะ อืม หายิ้มหันเดี๋ยวกันพูด อีก พูดกันหลายอยู่เด้อล่ะลูกพูดน่ะ โอ้หลายอยู่ตัวจ้ะ โอ้บักอีหลามองเฮาเก็บนี่ลูกใหญ่ๆพูดลูก เออหลายอยู่ หลายอยู่ลูกหลายอยู่ พูดน่ะ อืม หลายอยู่เด้อจ้ะ พูด หลายอยู่เด้อ อืม พูดน่ะป๊าดอย่าดีดลูกพูดน่ะ อืม ลกอยู่ลูกลกอยู่เดี๋ยวสิเก็บ เออ นั่นก็สิพาลูกเก็บก่อนจ้ะ เก็บปลาโลบะก่อนเด้อจ้า เก็บปลาโลบะก่อนเด้อจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากสาวเยดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย